สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูนุกมากับ aksononlearn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ป .5 ครับนี้นะครับเราเรียนต่อเรื่องเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและลบเลขทศนิยมที่ไม่เกิน3ตำแหน่งนะครับ นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .5 เล่ม1ของอักษรมาด้วยนะครับ นะครับครูจะพาเปิดหนังสือแบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัดกันนะครับเปิดไปที่หน้า82ของหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะครับ มีโจทย์อยู่3ข้อง่ายๆเลยนะครับเรามาดูกันว่าโจทย์บอกให้เราทำอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำจากโจทย์ปัญหาต่อไปนี้แสดงว่าเราทำแค่เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำออกมาก็พอแล้วนะครับเริ่มเลยครับที่ข้อแรกครับ หมอนหนุนราคาใบละ 149.50 บาท หมอนข้างราคาใบละ 199.75 บาท ถ้าบุษกรซื้อหมอนอย่างละ1ใบจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เห็นไหมครับพอเราอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บนักเรียนจะเห็นเลยว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างครับ นี่คือ สิ่งที่โจทย์ให้มา เห็นไหมครับเราก็ทำขั้นตอนที่1เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เขียนออกมาว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับโจทย์ให้ราคาหมอนหนุนมาให้ราคาหมอนข้างมาสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ถ้าบุษกรซื้อหมอนอย่างละ1ใบจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามเห็นไหมครับ เราไม่ต้องเขียนหรือไม่ต้องวงออกมาก็ได้ครับอันนี้เราคิดไว้ในใจก็พอนะครับอันนี้เราคิดไว้ในใจก็พอว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างโจทย์ถามอะไรแต่เราก็ต้องคิดอยู่ดีถูกไหมนะครับพอเราคิดเสร็จแล้วนะครับเราก็วางแผนครับว่าเราจะทำยังไงต่อ นี่จำนวน2จำนวนนี้อยากรู้ว่าทั้งหมดต้องจ่ายเงินเท่าไหร่มีจำนวนหนึ่งกับอีกจำนวนหนึ่งเอามารวมกันแสดงว่าต้องเอามาบวกกันใช่ไหมครับดังนั้นครับเรารู้แล้วว่าต้องมาบวกกันนี่ขั้นตอนที่2เราทำไปเลยเห็นไหมเราคิดในใจได้เลยนะครับพอเราฝึกทำในแบบฝึกหัดที่แล้วที่ครูพาฝึกเราฝึกทั้ง4ขั้นตอนแบบเขียนออกมาแล้วนะครับเราก็จะเก่งขึ้นนะครับเราก็จะคิดขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ในใจได้เลยนะครับมาคราวนี้ครับเราก็ทำข้อนี้ได้เลยโดยการเขียนวิธีทำจดประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะครับเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ ก็คือนำมาบวกกันใช่ไหมครับเมื่อกี้เราวางแผนแล้ว 149.50 นะครับ 149.50 บวกกับนะครับ 199.75 เท่ากับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เขียนวิธีทำครับวิธีทำ นะครับ วิธีทำครับเราก็เขียนอธิบายมาว่า 149.50 คืออะไรใช่ไหมครับ หมอนหนุน ราคาใบละ ราคา ใบละ 149.50 บาทแบบนี้ครับ หมอนข้าง ราคาใบละ 199.75 บาทแบบนี้ นะครับเราจะบวกกันแล้วเขียนว่าบวกกันได้อะไรครับ ถ้า บุษกร ซื้อหมอน อย่างละ1ใบ ต้องจ่ายเงิน ดังนั้นเราก็บวกกันครับขีดเส้นใต้1เส้นบวกกันลงมา0บวก5ได้5ครับ5บวก7ได้12ใส่2ทด1ผ่านจุดใส่จุด9บวก9ได้18บวกตัวทดอีก1เป็น19ใส่9ทด1 4บวก9ได้13บวกตัวทดอีก1เป็น14ใส่4ทด1 1บวก1ได้2ตัวทดอีก1เป็น3เห็นไหมครับได้349บาท25สตางค์หรือว่า 349.25 บาทแบบนี้ นะครับเราก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วครับเขาเว้นที่ให้แค่นี้นะครับครูก็อนุโลมให้นักเรียนเขียนตอบได้เลยนะครับตอบ 349.25 บาทนักเรียนก็ประเมินด้วยนะครับว่าเรามีบรรทัดให้เขียนเท่าไหร่นะครับให้ได้คำตอบออกมานะครับแบบนี้นะครับง่ายๆเราไม่ต้องแสดงขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2แล้วก็ขั้นตอนที่4ออกมาถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่าทำถูกไหมนักเรียนก็ลองไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลดูนะครับว่าคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลไหมนะครับอย่างนี้ครูมั่นใจนะครับว่าครูทำถูกแน่นอนนะครับครูก็อาจจะแบบข้ามไปทำข้อต่อไปได้เลยนะครับเพราะว่าเราฝึกมาหลายข้อแล้วเราน่าจะชำนาญมากพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนรู้สึกว่าตัวเองไม่คล่องนะครับนักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดก่อนหน้าให้ครบทุกข้อนะครับครูมั่นใจว่านักเรียนจะเก่งขึ้นแน่นอนนะครับข้อ2เลยครับ รัตยานะครับรัตยา รีดนมวัววันแรกได้ 326.45 ลิตร วันที่2รีดนมโคนะครับวันแรกได้ 326.45 ลิตรวันที่2รีดนมโคได้ 571.83 ลิตร นะครับ รัตยาเนี่ยรีดนมโคได้ทั้งหมดกี่ลิตรเราอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บนะครับเรารู้ว่าโจทย์ให้จำนวน2จำนวนนี้มาอยากได้จำนวนทั้งหมดคือเราต้องมาบวกกันเห็นไหมครับถูกไหมนะครับคำสำคัญคือทั้งหมดกี่ลิตรเนี่ยนะครับคำว่าทั้งหมดนะครับเป็นการเอามารวมกันเรารู้เลยว่าต้องบวกกันเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เลยครับ ประโยคสัญลักษณ์ นะครับ 326.45 บวกกับ 571.83 เท่ากับสี่เหลี่ยมแล้วเราก็เขียนวิธีทำครับ วิธีทำ นะครับจำนวนแรกนะครับมาจากไหนครับ รัตยานะครับรีดนมโค วันแรก ได้ครับเราเขียนอธิบายมานะครับ 326.45 ลิตรนะครับ วันที่2รีดนมโคได้ นะครับ 571.83 ลิตร นะครับ รัตยานะครับ รีดนมโค รีดนมโค ได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดกี่ลิตรครับทั้งหมดเอามาบวกกันก็เขียนเครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้1เส้น5บวก3เป็น8ครับ4บวก8ได้12ใส่2ทด1ผ่านจุดใส่จุด6บวก1เป็น7บวกตัวทดอีก1เป็น8 2บวก7ได้9 3บวก5ได้8ได้คำตอบแล้วนะครับขีดใต้2เส้นเติมคำว่าลิตรด้วยเติมหน่วยด้วยเห็นไหมครับบรรทัดมันจะหมดแล้วนะครับซึ่งนักเรียนก็ได้คำตอบแล้วนักเรียนก็เขียนตอบเลยครับตอบครับ 898.28 ลิตรแบบนี้ เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับจริงๆการแก้โจทย์ปัญหาง่ายมากแล้วก็เร็วมากนักเรียนก็แค่เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำออกมาเพียงแต่ว่าขั้นตอน ในการแก้โจทย์ปัญหาทั้ง4ขั้นตอนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จะช่วยให้นักเรียนคิดออกว่าจะแก้โจทย์ปัญหานั้นยังไงนะครับข้อ3ครับ ถ้าภาคเหนือตอนกลางคืนภาคเหนือตอนกลางคืนอุณหภูมิต่ำสุด 12.7 องศาเซลเซียส ตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด 36.6 องศาเซลเซียสนะครับกลางวันเนี่ยร้อนกว่ากลางคืนใช่ไหม ภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุดต่างจากอุณหภูมิต่ำสุดกี่องศาเซลเซียสเห็นไหมครับต่างกันเท่าไหร่ นะครับคำสำคัญคำว่าต่างกันเนี่ยแปลว่าให้เอามาลบกันนักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เลยครับ ประโยคสัญลักษณ์ เวลาจะลบกันนะครับเราต้องเอาตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยนะครับนักเรียนต้องเอา 36.6 ตั้ง ลบด้วย 12.7 เท่ากับสี่เหลี่ยมแล้วนักเรียนก็เขียนวิธีทำครับ ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยนะครับนักเรียนก็เขียนตัวตั้งก่อนนะครับก็คือตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดใช่ไหม ตอนกลางวัน อุณหภูมิ สูงสุดนะครับเห็นไหมเราจะใช้จำนวนไหนเราต้องเขียนอธิบายจำนวนนั้นนะครับ 36.6 องศาเซลเซียสนะครับ นะครับตอนกลางคืนครับอุณหภูมิต่ำสุด ตอนกลางคืน อุณหภูมิ ต่ำสุด นะครับ 12.7 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่างกันเท่าไหร่ครับ อุณหภูมิ ต่างกันนะครับแล้วก็ลบกันลงมาครับลบขีดเส้นใต้ด้วยครับ6ลบ7ไม่ได้ไปกระจายมาจากหลักถัดไป6เหลือ5 6กลายเป็น16 16ลบ7ได้9ผ่านจุดใส่จุด5ลบ2เหลือ3ครับ3ลบ1เหลือ2ได้คำตอบครับ องศาเซลเซียส นะครับ จากนั้นนักเรียนก็มาเขียนตอบครับตอบครับ 23.9 องศา เซลเซียส เห็นไหมครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนักเรียนก็สามารถแก้โจทย์ปัญหาได้แล้วนะครับดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งครับเปิดไปที่หน้า89นะครับ ข้อ8ใหญ่เห็นไหมครับ ครูจะพาทำข้อ1กับข้อ4ให้ดูนะครับส่วนข้อที่เหลือนะครับแล้วก็หน้าถัดไปนักเรียนไปฝึกทำด้วยตัวเองนะครับเริ่มที่ข้อ1เลยครับ โจทย์บอกให้เขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์กับคำตอบเพราะฉะนั้นนักเรียนก็อ่านโจทย์และเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบเลยนะครับ โจทย์บอกว่าชนะพลขับรถจากบ้านไปเยี่ยมคุณลุงเป็นระยะทาง 102.752 กิโลเมตร จากนั้นขับรถจากบ้านคุณลุงไปบ้านพี่ชายเป็นระยะทาง 63.415 กิโลเมตรแล้วขับรถจากบ้านพี่ชายกลับมาบ้านตนเองเป็นระยะทาง 98.128 กิโลเมตร ชนะพลขับรถเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดแปลว่าเท่าไหร่ครับ บวกกันใช่ไหมครับเรารู้แล้วว่าบวกกันจากคำสำคัญตรงนี้นะครับนักเรียนก็เอามาบวกกันเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนครับ 102.752 บวก 63.415 ครูเขียนผิดครูลบนิดนึงนะครับ 63.415 บวก 98.128 เท่ากับสี่เหลี่ยมไว้นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วนักเรียนก็ไปทดหาคำตอบข้างนอกแล้วค่อยมาเติมช่องคำตอบนะครับครูขอทดตรงนี้นะครับ ทดตรงนี้นะครับตัวตั้งคือ 102.752 บวกกับ 63.415 บวกกันลงมาครับ2บวก5ได้7 5บวก1เป็น6 7บวก4เป็น11ใส่1ทด1ผ่านจุดใส่จุดครับ2บวก3เป็น5ตัวทดอีก1เป็น6 0บวก6ได้6 1ไม่มีตัวบวกก็คือบวก0ได้1ยังไม่เสร็จเนาะนะครับเราต้องบวกต่ออีกนะครับเราก็เอามาบวกต่อ จริงๆใครถนัดบวก3จำนวนพร้อมกันก็ใช้ได้เลยนะครับ 98.128 8บวก7ได้15ใส่5ทด1 6บวก2เป็น8ตัวทดอีก1เป็น9 1บวก1ได้2ผ่านจุดใส่จุด6บวก8ได้14ใส่4ทด1 6บวก9ได้15ตัวทดอีก1เป็น16 1ไม่มีตัวบวกดึงลงมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับเราไปทดหาคำตอบข้างนอกแล้วเราก็มาเติมคำตอบครับ 164.295 แต่นักเรียนต้องไม่ลืมอะไรครับเนื่องจากมันเป็นประโยค นะเนื่องจากมันเป็นโจทย์ปัญหาเนี่ยมาเป็นลักษณะที่เป็นประโยคเป็นเรื่องราวเป็นระยะทางมีหน่วยเป็นกิโลเมตรคำตอบที่ได้นะครับนักเรียนก็ต้องเติมหน่วยที่เป็นกิโลเมตรด้วย เติมกิโลเมตรแบบนี้ด้วย แบบนี้นะครับเพราะนักเรียนทำเหมือนแก้โจทย์ปัญหาปกติเลยเพียงแค่ไม่ต้องแสดงวิธีทำออกมาเอาแค่คำตอบมาตอบให้เขาดูนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปทดข้างนอกเราไม่ได้เอาหน่วยไปทดด้วยนักเรียนอย่าลืมนะครับตอนตอบถ้าเป็นปริมาณที่มีหน่วยเติมหน่วยด้วยเสมอนะครับฝึกให้เป็นนิสัยไว้นะ อ่ะดูอีกข้อหนึ่งครับข้อ4ข้อสุดท้ายที่ครูจะทำให้ดูคาบนี้แล้วนะครับ ปานพิมพ์มีที่ดิน 2,116.495 ตารางวา แบ่งปลูกพืช 753.085 ตารางวาเลี้ยงสัตว์ 630.702 ตารางวาปานพิมพ์เหลือพื้นที่ว่างเปล่ากี่ตารางวาเห็นไหมครับเหลือเท่าไหร่แปลว่าเราต้องเอามาลบแล้วจะเหลือใช่ไหมนี่คือคำสำคัญที่ทำให้รู้ว่าเราต้องนำจำนวนทั้งหมดลบออกด้วยจำนวนระหว่างทางที่เขาให้มา เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น 2,216.495 ลบพื้นที่ที่ปลูกพืชไป 753.085 นะครับแล้วก็ลบด้วยพื้นที่ที่เลี้ยงสัตว์ไปนะครับ 630.702 เท่ากับสี่เหลี่ยมไว้ครับ เราไปหาคำตอบในกระดาษทดข้างนอกนะครับนักเรียนก็ไปทดในสมุดหรือทดในกระดาษทดก็ได้นะครับตัวตั้งตัวแรกคือ 2,216.495 ลบด้วย 753.085 ครูก็ลบกันเลยนะครับ5ลบ5ได้0ครับ9ลบ8ได้1 4ลบ0ได้4ผ่านจุดใส่จุด6ลบ3ได้3 1ลบ5ไม่ได้ไปกระจายมาจาก2 2เหลือ1 1กลายเป็น11 11ลบ5ได้6 1ลบ7ไม่ได้ไปกระจายมาจาก2เหลือ1 1ก็กลายเป็น11 11ลบ7 11ลบ7ได้4ครับ1ลบ0ได้1ครับ จากนั้นครับเรานำไปลบต่อ 1,463.410 ลบด้วย 630.702 ลบปกติเลยครับลบจากขวามาซ้าย0ลบไม่ได้ไปกระจายมา1เหลือ0 0กลายเป็น10 10ลบ2ได้8ครับ0ลบ0ได้0 4ลบ7ลบไม่ได้ไปกระจายมาจาก3 3เหลือ2 4กลายเป็น14 14ลบ7ได้7ผ่านจุดใส่จุดครับ2ลบ0ได้2 6ลบ3ได้3ครับ4ลบ6ไม่ได้ไปกระจายมาเป็น14หรือจะมองเป็น14อย่างนี้เลยก็ได้นะครับเพราะเขาหลักสุดท้ายละ14ลบ6ได้8อย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือที่ว่างเปล่าเนี่ย 832.708 หน่วยเป็นอะไรครับเห็นไหมครับ เป็นจำนวนตามด้วยหน่วยตารางวาตารางวาตารางวาหมดเลยพื้นที่ที่เหลือก็ต้องหน่วยเป็นตารางวา แบบนี้นะครับนี่คือแบบฝึกหัดชุดนี้นะครับที่อยากให้นักเรียนไปฝึกทำเพิ่มนักเรียนจะได้ฝึกทำโจทย์ปัญหาเยอะๆแต่ว่าได้เขียนน้อยๆใช่ไหมนะครับเราจะได้ทำโจทย์เยอะๆโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเขียนมากมายนะครับเราก็จะได้มีทักษะในการคิดของคณิตศาสตร์เยอะขึ้นครับคาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่กับวิชาคณิตศาสตร์คาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education